ครับก็สวัสดีครับสำหรับ FC soonthornchai นะครับในคลิปนี้พามาดูแปลง การเกษตรนะครับที่เตรียมจะปลูกมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับบนพื้นที่ 2 ไร่นะครับ ไปดูว่าเขาบริหารจัดการยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ น่าสนใจมากครับ ติดถนนคอนกรีตอย่างนี้ ตำบลไพศาลนะครับ บนพื้นที่ของตำบลไพศาลอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงครับ นะครับก็มีการไถกลบเพื่อตากดินมา 2-3 รอบแล้ว แล้วก็ได้นำปุ๋ยคอกเนี่ยครับ ปุ๋ยที่ได้หมักสูตร ปุ๋ยมูลกระต่ายปุ๋ยคอกผสมรวมกัน แล้วก็ ไถไว้
จะทำเป็นแนว
ทำเป็นแนวรอบนี้ครับสำหรับเป็นพื้นที่การปลูกมะละกอคาดว่า อีกไม่นานนี้ครับช่วงนี้ฝนตกก็ทำให้ดินแฉะ ก็ยังระงับโครงการไว้ก่อนนะครับเนี่ย
อีกไม่นาน
อีกไม่นานครับเนี่ยเจ้าของสวนผู้ยิ่งใหญ่
ครูน้อย
ครูน้อยครับ
ครูชุติการ
ครูชุติการนะครับผม
ครูโรงเรียนบ้านไพศาล
เป็นคุณครูที่โรงเรียนบ้านไพศาลนะครับท่านครับ นี่ครับหลังเลิก ทำการเรียนการสอนช่วง หยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงเย็นนะครับ ก็จะมาบริหารจัดการพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านของตัวเองนะครับเนี่ย ก็ถือว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจมากเป็นการไถกลบเตรียมดิน อะไรที่จะมาปลูกบ้างแล้วก็มีตัวนี้เห็นเพาะไว้ก็จะมี ทานตะวัน มีต้นพริก มีมะเขือ มีฟักทองเนี่ยครับเนี่ยบริหารจัดการพื้นที่เนี่ยถือว่า2 ไร่เนี่ย ก็ได้อะไรเยอะพอสมควรนะครับ เนี่ย เตรียมความพร้อมไปอย่างดีเนี่ย ก็ถือว่าเป็น กิจกรรมของคุณครูที่น่า แนะนำเป็นตัวอย่างนะครับเนี่ยครับ เยี่ยมเลยครับเป็นพื้นที่กำลังสวยเลย ติดถนนคอนกรีต แล้วก็ตัวนี้ใช้หลัก เป็นหลักไม้ยูคานะครับ ไม่ใช่หลักคอนกรีตนะง่าย ๆเลย
เอาไว้ตะแกรงตะแกรง
ใช้ตะแกรงใส่ล้อมไว้ป้องกัน เป็ดไก่ หรือว่าวัวควายที่อาจจะ ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้นะครับ เพราะจะปลูก มะละกอนะครับ ป้องกันการเสียหายถือว่าพื้นที่เหมาะมาก อยู่ใกล้บ้าน
อาจจะเป็นจุดเช็คอิน
แล้วมีโครงการจะทำเป็นจุดเช็คอินได้นะครับ ตรงนี้ มาเซลฟี่มาอะไรก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ นี่ผมนำเสนอโครงการไว้ ประมาณนี้ครับ น่าสนใจมากครับ ครับขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
หลายคลิปนะคุณ